ก็เริ่มออกเดินออกมาจากบ้านนะครับ ข้างหลังตรงนี้นะครับ ข้างหลังบ้านตรงนี้ก็พาฝรั่งไปเก็บเห็ด ไปเก็บเห็ดบนเขาบนนู้นนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าฝรั่งจะเก็บเห็ดได้ไหมนะครับ เดินเลาะห้วยกันก่อนนะครับ มากันยกทีมเลยนะวันนี้พอดีฝนไม่ใช่พอดี เขาเรียกว่าอะไรนะ ไฟฟ้าดับนะครับ เราก็เลยทำการไลฟ์สดไม่ได้ แล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรไฟฟ้าดับปริ้นงานอะไรก็ไม่ได้เนาะก็เลยพาไปเก็บเห็ดดีกว่าฝรั่งมานอนนี่คืนนึงครับเมื่อคืนเกือบเหลืองนะผมขึ้นมอนก่อน ฝรั่ง ดูนี่ มาจากรัสเซียมาเก็บเห็ดที่ห้วยหิเสียดอุตรดิตถ์บ้านผมเนี่ยแหละ ไปลุ้นกัน นะฮะ เหมือนจะกลัวๆนิดๆหน่อยๆนะ ข้ามห้วย ระวังลื่นก็พอ นะฮะแล้วก็ข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ เดินข้ามไปเขาฝั่งนู้นเนาะ ประมาณนั้น ก็เดินมาเจอป่าจะไปยังไงวะเนี่ย ไปไงอะแล้วผู้ชายไม่มีใครตามมาเลย
มาขี่รถสุภาพบุรุษมาก
ฝรั่งนำฮะฝรั่งนำถือไม้ตามหมาไปแล้ว
เออแน่ตัวนี้มาด้วยเนี่ย
ไป ที่เราจะนำฝรั่งให้ฝรั่งนำเห็นไหม พวกเราก็อยู่ข้างหลังกันนะครับ ประมาณนี้เราอยู่ข้างหลังตรงเลย
ไม่ได้เดินมานานอ่ะ
นะฝรั่งบอกเรียบร้อย อะไรเรียบร้อย ไปเลยเนี่ยนี่ยังไม่ถึงไหนเลยนะลำบากลำบนกันแล้วนะครับพาฝรั่งมาลำบากกันหน่อย
โอ้พ่อมันไม่เคยเดินมามันรก
อือฮึ มันรกจัดนะครับ
นั้นมันหนามต้นหนาม
นี่ให้ฝรั่งนำไง
ล่าสุดมดง่ามกัดตุก
ไป ก็มีหมามาบ้างนะฮะ อือหือนี่ก็ลุยกันก่อน ไปไทเกอร์ไปนำไป เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนนู้นก่อนนะครับ
ตามเสียงรถ
ฝรั่งเขาเคยเป็นทหารมาก่อนด้วยนะเป็นทหารรัสเซียมานะครับ
เดิน กลับมาพ่อมัน เดินขึ้นมา
เราก็เลยโอ้โหแจ๋วเอาไม่ได้แล้วทีเนี้ย
ไป
เขาขายาวหมดผมขาสั้นอยู่คนเดียวไงนี่ไงก็ต้องตามหลังเนาะประมาณนั้น ลุย
เฮ้ยถือไม้
ด่านแรกนะครับ ยังไม่ผ่านเลยเก็บเห็ดของเรานะครับนี่ฮะขึ้นไปละเริ่มขึ้นละเริ่มขึ้นละ
ไปหน่อยนะ
รอดมาได้อีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ ฝรั่งบอกกลัว snake นะฮะ แต่ที่เจอหนามนะครับหนามไปแล้วไปแล้วด่วนด่วนด่วน
โอ๊ย
ไปแล้วขึ้นไปแล้วครับไม่ได้เดินมานานไม่คิดว่าจะรกขนาดนี้ไง
ฝนโดนฝนแป๊บเดียว
เออลุงนี้อ้อมเอาดีกว่านะครับนู่นไปแล้วฝรั่งนำไปแล้ว
ก็เดินไป
เนี่ยขึ้นมาแล้วเราขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับ
บ้านพ่อแป๊บเดียว น้อยเดิน
ผ่านตรงหนามอีกแล้ว ใกล้ถึงแล้วใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้จะออกทางแล้วครับตอนนี้มันรกอะมันไม่ได้มานานอะ มันก็เลยรกหมดเลยนะครับ แล้วก็ป่าหนามทั้งนั้นนะ
ไปไทเกอร์เดินไปก่อน
ป่าหนามหมดเลย โดนหนามกันแหลกลานโอ้โหดูดิ ลุยกันต่อ
ไปเย็น เย็นนี้
ฝรั่งเราก็สู้เหมือนกันครับนำตลอดเลยนำตลอดทาง ทหารเก่าอ่ะ
เนี่ย
ออกมาเจอถนนแล้วก็วนอยู่ข้างๆแค่นี้แหละมา come on come on เดี๋ยวนำให้แล้วทีเนี้ย เดี๋ยวนำให้ทางมันโล่งแล้ว <laughs> ไปเดินขึ้นไปต่อครับบนเขากัน แล้วเดี๋ยวเราก็
ไม่เดินมาเดินป่ากันร้อน
ไปหาเห็ดกันนะครับวันนี้ พอเราเดินขึ้นมาได้สักพักนะครับ เราก็จะเจอ ป่าช้าเก่านะครับป่าช้าเก่าที่เมื่อก่อนบ้านผมไม่มีวัดนะครับ แล้วก็ ตรงนี้แหละเป็นที่เผาศพนะครับ สมัยโบราณเลยว่ากันเถอะ เราก็จะเผากันแบบว่าเอาศพมาวางนะครับ แล้วก็เผาตรงกับดินเลยนะครับเป็นเขาเรียกเป็นเชิงตะกอนนะฮะ นี่เป็นป่าช้าเก่านะครับ นี่ ตรงนู้นนะครับ เขาเป็นที่เผาเขาจะทำเป็นปูนไว้นะครับอันนี้ก็เป็น ที่ทำกับข้าวทำรับงานศพอะไรประมาณนี้เนาะ อันนี้สร้างใหม่นะครับ นี่ฮะ โอ้โหป่าช้าเก่า นี่
หอบแฮกๆเลย
จริงๆแล้ว ไอ้พวกนี้เดินนำมาก่อนเอามอไซค์ขึ้นมานะฮะปล่อยให้เรา ผ่านมรสุม กับหนามมานะฮะ เจอกันแล้วนะครับ
ทางดีๆไม่เดินอ่ะ
เจอจุดที่เรานี่พวกไอ้บอลอะไรพวกนี้มาเอารถมอเตอร์ไซค์มาจอดรอไว้ตรงนี้นะครับขวางทางด้วยไม่มีรถผ่านหรอก ก็เดี๋ยวไป เจอแล้วเหรอ อ๋อเห็ดเพาะ อ่ะฮะเริ่มเจอแล้วฝรั่งต้องสอนฝรั่งเก็บเห็ดด้วยนะ ไปเดี๋ยวลุยกันต่อ นี่เจอเห็ดอะไร เห็ดเพาะใหญ่ไหม นี่ อันนี้เอานะฝรั่ง เอานะอันนี้เอาโอเคอันนี้โอเค อันนี้โอเคเห็ดเพาะ เห็ดเพาะ
อันนี้ไม่เอา อันนี้ขี้ม้า
เห็ดเพาะ ไม่หยิบผิดเด้อ ขึ้นมาในเขาได้สักพักหนึ่งนะครับก็เริ่มกระจายหากันละ กระจายหากันนะครับเป็นทั่วๆไปแต่ยังไม่เจอนะครับเจอแต่ดอกบานๆแล้วก็เลยไม่ได้ถ่ายเลยนะครับ
เป็นเหลือง
ฝรั่งทิ้งท้ายนะครับแล้วก็มีน้องๆ ข้างหลังมาด้วยนะ เดี๋ยวมาหาเห็ดเผาะกันว่าเห็ดเผาะหน้าตาเป็นไงครับส่วนฝรั่งหาเห็ดนะครับวันนี้ พูดผิดเห็ดละโงกนะครับ แป๊บนึงไปหาก่อน ตอนนี้ก็ขึ้นมาบนเขาแล้วนะครับ ก็คือทางลัดมาไม่งั้นก็จะอ้อมมาฝั่งนู้นเนาะข้างบนขึ้นมาบนเขาตรงนี้ก็จะเป็นโซนของเห็ดละโงกทั้งนั้นเลยนะครับจนลงไปถึงข้างล่างนู้นเลยนะครับก็เห็ดละโงกก็จะเยอะหน่อยนะครับแต่เขาน่าจะเก็บไปหมดแล้วแต่ก็ขึ้นมาเรื่อยๆฮะตอนนี้หน้าฝนนะครับหน้าฝนแล้วก็แดดเปรี้ยงๆนะครับก็เจอเห็ดละโงกออกได้ง่ายๆนะครับ เราจะหาเห็ดละโงกได้ง่ายที่สุดคือได้ยังไงคือต้นยางครับผมอันนี้คือต้นยางนาเนาะ ต้นยางนาเนี่ยรากเขาจะเก็บเชื้อราไว้เยอะมากครับมันจะขึ้นตามรากต้นยางนานะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับประมาณนั้นมาหน่อยนึงก็เจอเห็ดเผาะนะครับนี่เห็ดเผาะเนาะมันไหลมาครับเห็ดน่าจะเสียแล้วเห็นไหมมันไหลมาต้องเขี่ยๆเอาเนาะเห็ดเผาะมันไหลตามน้ำมาก็มาสักระยะหนึ่งก็ยังไม่เจอนะครับเห็ด ฝรั่งก็เดินตามมาข้างหลังนู่นนะนี่ นะฮะยังไม่เจอเห็ดเลยใครมีใครเจอบ้างยัง เป็นไง เจอแต่อะไรไม่รู้นะฮะเดินเที่ยวป่านะครับป่าก็เป็นโล่งๆแบบนี้นะฮะเมื่อกี้มันรกไปหน่อยทางขึ้นนะครับป่าก็จะไม่รกมากนะครับเดินมาได้สักพักไกลเหมือนกันนะเป็นกิโลฝรั่งเจอดอกนึงแล้วผมก็เจอดอกแล้วเหมือนกันนะนี่ฮะเห็ดละโงก นี่ครับเห็ดละโงกดอกค่อนข้างจะใหญ่อันนี้เป็นเปลือกมันนะครับเปลือกมันแล้วก็แกะออกเนาะไม่เอา นี่นะฮะ เจอแล้วเห็ดละโงกดอกหนึ่ง
อย่างนี้ค่อยว่าหน่อย
น่าจะใหญ่หน่อยนะครับแล้วก็ใช้มีดนะครับใช้มีดในการแซะออกเนาะ ใช้มีดแซะออกประมาณนี้แล้วก็เอามีดเก็บเกี่ยวปาดออกเอามีดปาดตรงดินออกนะครับเราจะไม่งั้นมันไปผสมพันธุ์กันไม่ใช่ผสมพันธุ์มันไปผสมอะไรนะไอ้นี่มันจะเอาออกลำบากมันจะล้างลำบากนะครับเราก็เลยต้อง
ว้าว
เอาปาดออกแบบนี้เลยนะครับ นี่ ปาดออกวิธีปาดออก
ฝรั่งอยู่ไหน
ปาดออกปาดดำๆออกเลยขูดๆออกให้หมด นะครับนี่การเก็บเห็ดละโงกเนาะ
โอ้โหมีดก็ไม่คม
ถ้าไม่งั้นนะ
พี่บอย
มันจะเขาเรียกว่าอะไรมันจะดำแล้วล้างลำบากนะครับมันเป็นเมือกต้องปาดดินออก
มีดไม่คม
เอามีดนี้ ต้องปาดดินออกให้หมดนะครับเจอแล้วหนึ่งดอก นะครับเดี๋ยวไปหาต่อแถวนี้จะเยอะหน่อยนะครับ
เหมือนของพ่อมันคมอ่ะ
เสียงดังเดี๋ยวน่าจะเจอทีเด็ดวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว น่าเจอทีเด็ดเดี๋ยวลองดูกันดอกใหญ่ไหม เดี๋ยวเจอแล้วหนึ่งนี่ดอกโอ้สองดอกคู่กันเลยแล้วก็มีกิ้งเกอร์ลอยกินมานี่ตรงนี้ นี่ ละโงกของเรานะครับ ตรงนี้ก็จะเยอะหน่อยก็จะเริ่มเจอแล้ว เจอยังฝรั่งเจอมั้งยัง เจอมั้งยัง ได้ไหมเฮ้ยได้ตะกร้าเหมือนกันนี่
ได้เห็ดพึ่งมาด้วย
ไหน
ได้เจอเห็ดพึ่งมาด้วย
อ๋อเห็ดผึ้งนี่อะไรเห็ด
ครับนี่นิดหน่อยนี่นิดหน่อยครับ
ผึ้ง
อันนี้ก็ใช่นี่
อันนี้เห็ดชมพูเห็ดพิงค์
คิงคิงคิง
เห็ดน้ำหมัก
อ่ะฮะ
คิงไม่คิง
ไม่เอาไม่อร่อย
ครับ
ไม่ดี
นี่สีเหลืองแบบนี้
ครับ คิง
อันนี้เห็ดละโงก
คิดลังโฮ
เห็ดละโงกแบบเป็นแบบนี้เอามีดแซะออกแล้วปาดดิน
อ๋อ
ปาดเอาดินออกอ่ะลองทำดู มีดแซะ โคน อ่าฮะ นั่นแหละพยายามอย่าให้เปื้อนดิน นี่ <laughs> เอวิลหนีสิ โอ้โหไม่เอาโคนมาด้วยนะเสียดายของเดี๋ยวรอบหน้าสอนใหม่ต้องเอาโคนด้วย
ครับ
เอาโคนมันตรงนี้นี่โคน นี่ ตรงนี้
ใช่โอเค mushroom
โอเคเขาเรียกว่าอะไรนะมัสลูม
ใช่ mushroom
งัดมันขึ้นมา
ลงใช่
<laughs> ประมาณนั้นไปพานำหาต่อ
เออ
แล้วเจออีกแล้ว
มันบาน
นี่ดอกบานให้ฝรั่งมาดูหน่อย นี่มันบานแล้วแต่ก็ได้เหมือนกันนะครับไม่บาน ถ้าไม่บานเราก็จะ เป็นกลมๆกลมๆเขาบอกเป็นไข่กลมๆมันจะอร่อยกว่านะครับ เฮ้ นี่เฮ้ย you come on come on มาพี่มาพี่ นี่อันนี้ก็ได้ ลองแกะ เหมือนเดิมงัดขึ้น นี่สอนฝรั่งหาอันนี้แกะให้แล้วเอาไปเลยได้เลย
อืม อืม
งัดขึ้น
งั้น
no งัดนี่เสียบเอาโคนมันด้วยเอาโคนด้วยเอาโคนมัน โคน ใช่ลึกๆโอเคแล้วก็เอาดินออก เขี่ยดินออก
Very good
อืม
ดิน โอ เค
Very good very good.
นั่นแหละโอเคเจ้า
ครับ
ไป วันนี้เดี๋ยวทำแกงเห็ดให้ฝรั่งกินนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันเย็นนี้ทำอะไรเดี๋ยวหาเห็ดให้ได้เยอะๆก่อนนะครับ กำลัง แหวกหากันเดินเป็นทางหากันให้ได้นะครับน่าจะอร่อยวันนี้เนาะเห็ดละโงกของเรานะครับวันนี้เดินมาเดี่ยวๆนะครับมาเจอ หมาเจออยู่แล้วนี่ฮะเพิ่งจะแตกออกมานะแบบนี้กำลังอร่อยเลยแบบนี้นะครับถ้าเป็นกลมๆได้อยู่กับดินเนี่ยกลมๆเล็กๆเนี่ยยิ่งอร่อยแล้วไข่ใช่ไหมกลมๆอันนั้นตัวอร่อยเลยนะครับอันนี้ก็ได้อยู่เหมือนกัน เดิมครับแซะเอาข้างล่างออก งัดมาเลยนะครับ เห็ดละโงก ที่อื่นคงกินเบื่อแล้วผมเพิ่งได้นะเพิ่งจะได้กินนะครับประมาณนี้ก็ทำความสะอาดเลยนะครับไม่งั้นมันเวลาเอาไปล้างดินมันจะเข้าเต็มไปหมดเลยนะครับทำความสะอาดเช็ดๆหน่อย เนาะประมาณนี้นะเห็ดละโงก ปีนี้ค่อนข้างจะหายากนิดนึงนะครับเพราะว่าฝนไม่ค่อยตกเท่าไหร่นะครับแล้วก็ปีนี้เห็ดเผาะออกด้วยเพราะเห็ดเผาะออกเนี่ยเห็ดระโงกจะไม่ค่อยออกนะครับก็เลยเราได้กินน้อยนิดนึงนะครับ พูดง่ายคือต้องตั้งใจหากันเลยล่ะวันนี้มาเกือบ10 คนดูที่ว่าเราจะได้สักถ้วยหนึ่งไหมมาลุ้นกันนะครับ มาเจอทีดอกมันก็บานไปหมดแล้วแห้งแล้วนะครับเราก็ไม่เอาเนาะมันไม่น่าจะอร่อยแล้วล่ะไม่เอาดีกว่า นี่ก็บานแล้วนะครับเรียบร้อย เห็นไหม ได้เยอะกันยัง
หนูได้ลูกเดียว
ได้ลูกหนึ่ง <laughs> ฝรั่งได้เยอะไหมอ่ะนี่อีกอันหนึ่งดอกหนึ่ง
ออกมา
นี่ได้พอเกือบแล้วเกือบแล้ว
อืม อร่อย
อร่อยแบบนี้อร่อยเลยแบบนี้กลมๆอร่อยหาให้เจอ
เข้าใจอร่อย
หาให้เจอ
ถ้ารู้ว่าเหนื่อยขนาดนี้นะ
ค่อยๆเบิ่ง
ไปรักในตู้เย็นของแม่ไม่ให้แกงก็ได้
เมื่อกี้นะอันเนี้ยไม่โอเคผมถ่ายไปแล้วผมเดินข้ามมันไปนะตรงนี้นี่เห็นไหมเดินข้ามไปเฉยเลยอ่ะฝรั่งแงะ
ไม่ ครับ
แงะดูนี่เริ่มเป็นแล้วโอเคแจ๋วแล้วก็เอามีดเขี่ย เอามีดเขี่ยออก เอามีดปาดออกเลย
Oh my god
รูด ใส่ไปเอามีดปาดออกปาดดินออกนั่นแหละ
อันนี้โอเค
เอางั้นเลยเอาแล้วแต่ <laughs> ประมาณนี้ เราก็เดินตามทางมาได้สักระยะละเดี๋ยวเราก็ตรงไปมันจะเป็นลำห้วยแล้วก็เป็นข้ามเขาเลยนี่เราจะไม่ไปนะครับเราจะอ้อมกลับ ทางนี้นะครับในป่าเห็นไหมน่าเที่ยวไหมในป่านี่มานั่งตั้งแคมป์เนี่ย โอ้โห ชิวๆเลย เนี่ยทางโล่งตั้งแคมป์นะครับ สุบซา <laughs> ประมาณนั้น เจอทีเด็ดครับผม เดี๋ยวดูก่อนฝรั่งเจออะไรนะฮะ เออตาฝรั่งดีนี่ไหน โอ้โหเป็นกลุ่มเลย นี่ผุดขึ้นแจ๋ว
บูเป็นตาเลย
เป็นไข่แถวนี้มีไข่ไหมนึกว่ามีเจอไข่กลมๆ
เพียบเลยพี่ไข่แถวเนี้ย
ฝรั่งตาดีให้เจอเห็ดเผาะด้วย
นี่มาครับ
เห็ดเผาะแถวนี้ก็จะมีอีก
ครับ
ค่อยๆหา เดี๋ยวก็จะมีอีกลองเขี่ยๆดูดีๆใช่ไหม
เอออ๋อ อืม no
ใช่ไหมหินหรืออะไร
no ใช่
ใช่ไหมใช่ด้วยเอ้ยฝรั่งรู้จักเห็ดเผาะด้วยเว้ย
ใช่พี่
แถวบ้านมีเหรอรัสเซียมีเหรอ
รัสเซียไม่มีครับ
รัสเซียไม่มีแล้วรู้จักได้ไง
ไม่มี ใช่รัสเซียมีอ่าอืม
อ๋อเห็ดอย่างนี้รัสเซียมีแบบนี้
ใช่ อันนี้มี C O K I don't know ไม่เข้าใจ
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 อ๋ออันนี้ไม่รู้ไม่มีใช่ไหม
ไม่รู้
ละโงก
ใช่
เห็ดละโงก
แต่สายตาดีมากนะครับหาเห็ดเจอด้วยนี่อย่างนี้ เนี่ย เจอแล้วเห็นไหมเนี่ย ใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ใช่ด้วยกูต้องถามฝรั่งแล้วทีนี้ <laughs> แทนที่เราจะมาสอนเขานะเขากลับมาสอนเรานะครับ เจออีกแล้วครับเห็ดเผาะอยู่ใกล้ๆกันละแวกนี้มันก็จะมีอีกเห็นไหม
นี่
อืมอร่อย
มันเหมือนก้อนหิน
เออดูดีๆ
ต้องดูดีๆเหมือนก้อนหินเลย
อืม
มีอีกไหม
แถวนี้ก็จะมีอีกดูดีๆ ข้ามฝั่งจากฝั่งนู้นมานะครับ นู่น มา ขึ้นมา แถวนี้เป็นปางควายนะครับ ปางควายก็คือเขาเลี้ยงควายไว้เลี้ยงควายไว้จะมีขี้ควายเยอะมากนะครับ พักก่อน พักกัน
พอแกงไหมคะ
ในป่า นะฮะ นี่ อือฮึ
ของใคร
พักกันสักครู่เดี๋ยวเดินกันต่อนะครับ ไม่ได้ฝรั่งไม่ได้แกงนะเนี่ยไหนดูซิได้มาเยอะไหม ได้พอไหมเฮ้ยได้อยู่
นิดหน่อย
ได้แต่เฮ็ดบ้าน
โอเคแล้วก็มีวุฒิอีกคนนึงอ่ะหลายคนก็ได้พอแกงอยู่
ได้เฮ็ดบ้าน
นี่ได้เห็ดอีก
อืม
ได้อยู่
Me, everyone
อ๋อ
alone.
เขาลูกนี้ก็จะแปลกอย่างครับกี่ปีกี่ปีมันก็ไม่มีหญ้าขึ้นนะก็อยู่อย่างเงี้ยหญ้าเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย เดินมาทีไรก็ไม่เคยมีหญ้าขึ้นนะครับมันเป็นก้อนหินไงส่วนใหญ่เป็นหินนะฮะเป็นหิน หญ้าเลยไม่ค่อยขึ้นนะครับก็สบายดีโล่งๆมาถ่ายวิวถ่ายอะไรเล่นได้นะครับ ตรงนี้จำได้ไหมครับเพจเก่าเราเคยพาเด็กๆมาถ่ายรูปกันตรงนี้นี่ต้นนี้ เห็นไหมพาเด็กๆมาถ่ายรูปเมื่อสัก2 ปีที่แล้วนะครับ ยังอยู่นะเหมือนเดิม เด็กๆมาถ่ายรูปเรียงกันตรงนี้ เดี๋ยวเราก็มาถ่ายมั่งนะครับ หญ้าไม่ขึ้นแต่ก็ยังมีเห็ดนะเนี่ยยังมีเห็ดให้เราเห็นนะครับ หญ้าไม่ค่อยมีแต่ก็มีเห็ดบ้างนะครับเดี๋ยวค่อยๆหากัน เหลืองๆน่าจะหาง่ายหน่อยหญ้าไม่ค่อยมี เล็กๆแบบนี้ก็มีให้เห็นเหมือนกันนะเนี่ย เล็กๆนะครับขึ้นมาเหมือนไม่ค่อยเจอแดดปะ ประมาณนั้นไม่น่าเอาอะเละไปแล้วนะครับ จากเขาไอ้ที่ไม่มีหญ้าเมื่อกี้ลงมานะครับก็จะเจอทางโล่งๆ โล่งๆทางโล่งๆแบบนี้โหหน้าปูเสื่อกินส้มตำนะเห็นไหม ปิกนิกได้เลยนะประมาณนี้นะครับใต้ต้นไม้ ใต้ต้นไม้ได้หมดนะครับในป่านะนี่คือในป่านะครับในป่าเลย นี่ข้างหลังก็จะพยายามกำลังเดินมาอยู่ตามกันมาจากเขาลูกเมื่อกี้นะครับ หน้าเสือมาแล้วบอลนั่นดูใต้ต้นนุ้นเลยนะ ได้บรรยากาศได้เห็นไหมบอลบอกลืมตัวบ้องมา งั้นเอาโหนั่งอยู่นี่นะชิวๆเลยนะบอลนะ นี่เห็นไหมบรรยากาศ ชิวๆเป็นลานโล่งๆนะครับ
กางเต็นท์ก็ได้นะพี่
กางเต็นท์นอนได้นะใครอยากมานอนนี่นะเดี๋ยวพามานะครับ กางเต็นท์นอน โล่งๆสวยๆงามๆ มาถึงสักพักก็จะเจอปางควายครับที่เขาเอาควายมามัดเลี้ยงไว้ครับดูตอยังอยู่เลยตรงนี้ก็จะเป็นควายแต่ควายไม่มาอยู่แล้วเนาะ ตรงนี้เป็นห้างนะครับที่เขา เอาไว้หลับไว้นอนนะแต่คนเลี้ยงอ่ะเขารู้สึกจะเสียชีวิตไปแล้วนะครับเสียชีวิตไปเมื่อสัก2 อาทิตย์3 อาทิตย์ที่ผ่านมานะฮะเป็นลุงนี่เอง เขาน่าจะโดนฆาตกรรมหรือเปล่าผมไม่ทราบ นะครับเห็นศพอยู่ในน้ำเนาะตรงนั้นแสดงความเสียใจด้วยนะฮะ ก็เลยต้องขายควายทิ้งนะครับนี่ห้างก็เลยล้างไปนะครับไม่มีคนมาอยู่ละ นี่ปางควายนะครับก็จะมี นี่เป็นกองขี้ควายทั้งหมดเลยนะครับนั่งตรงนี้ เพียบนะครับ เมื่อเราเลาะอ้อมเขาเมื่อกี้มาครับปางควายเมื่อกี้ แล้วก็วนกลับทางเดิมนะครับเมื่อกี้เราไปทางขวาใช่ไหม อ้อมทางนี้กลับทางเดิมนะครับตอนนี้ก็ทางเดิม แล้วก็ตรงไปกลับบ้านได้เลยนะครับเดินย้อนกลับมาถึงรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับกลับบ้านกันดีกว่า น่าจะเหนื่อยกันพอสมควร
โอ้ โอ้ยก็
หมาก็หอบไปแพกนะครับ
เหยียบตีนกันเฉย
ไปไอ้นัดได้อีหลงไปส่งก่อน
ฝรั่งยังอยู่ใช่ไหม ฝรั่งยังเจออีกเว้ย ตาดีเว้ยฝรั่งถ้าไม่เอาฝรั่งมานี่เราไม่ได้กินกันเลยนะ บอกเลย ถ้าไม่ชวนฝรั่งมานี่ไม่ได้กินกันเลยนะฮะ แทนที่เราจะพามาหาเห็ดฝรั่ง หาอยู่ด้วยนะ ป้าจะกลับบ้านเดี๋ยวมาเทเห็ดกันดูว่า เรา จะเจอได้เห็ดเยอะมากน้อยขนาดไหนครับมาถึงป่าช้าก็ฮะพามากินน้ำดูมันดิ หิวจัดนะครับ โดนอะไรเป็นแผลไม่รู้เนี่ย กินน้ำกันก่อนเดี๋ยวเดินทางกันต่อ ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวมาดูเห็ดกันดีกว่าว่า เราจะได้แกงกันมากน้อยขนาดไหนมาเทรวมกันหน่อย
คนละดอก
<laughs> มาแล้วหนึ่งโอ้โหตะกร้ามันใหญ่เกินไปหรือเปล่า
เห็ดบาน
นี่ฮะแล้วก็ได้นี่ด้วย โอ้มีเห็ดเผาะด้วย
เห็ดเพาะ
นี่แล้วก็มีตะกร้าอีกหนึ่ง โอเคได้อยู่ได้อยู่
อืม
แจ๋วแจ๋วแจ๋วพอได้แกง
ไม่เข้าใจกินไม่กิน
นั่นได้อยู่เหมือนกันเห็ดผึ้งได้โอเค นี่เห็ดละโงกของเราได้อยู่เดี๋ยวเราทำแกงกันเย็นนี้กินกับฝรั่งนะครับนี่ฝรั่งขอนอนอีกคืนนึงติดใจนะครับติดใจ
อันนี้
เมื่อคืนยังไม่เหลือง
กินแล้วกินแล้วครับ
ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเราทำ
กินแล้วอร่อย
กินกันดีกว่าโอเคเย็นนี้กินกันนะครับผมเห็ดละโงก
อืม
แจ๋ว
ยาว
แจ๋ว